สวัสดีครับ พบกับผมที่งาน CES สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่เรามาเจอกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องจัดแสดงสินค้านะครับของ MSI เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปีนี้ MSI มีอะไรใหม่ เริ่มจากตัว MSI Titan ก่อนเลย MSI Titan นะครับ ดูภาพรวมหน้าตาแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูพอร์ตด้านข้างกันซ้ายขวานะครับ แล้วเดี๋ยวมาพูดจุดเด่นกันว่ามีอะไรใหม่ Notebook MSI Titan เนี่ยเป็น High-End ของทางแบรนด์นะครับ ซึ่งเป็น Desktop Replacement ซื้อเครื่องเดียวไม่ต้องประกอบคอมว่ากันง่ายๆ เครื่องนี้นี่เหมาะกับใครก็ตามแต่ที่เงินไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าต้องการความสะดวกสบายไม่อยากที่จะมาจัดสเปคคอมให้วุ่นวาย จุดเด่นของเครื่องนี้เนี่ย เริ่มจากมี touchpad ที่เป็น อาร์ จี บี นะครับแบบ haptic หรือมอเตอร์สั่นในตัวอ่าซึ่งเวลาเราเปิดเครื่องมาเนี่ยครับเนี่ยให้ดูเปิดเครื่องมาตัว touchpad เนี่ย มันจะบอกถึงกรอบ area ที่สามารถใช้งานได้ แต่พอปิดเครื่องเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นกระจกมันจะเป็นสีพื้นเดียวกันไปหมดเลยนะครับ ตัวนี้ได้สเปคเป็น Intel Core i สิบสี่ รหัส เอช เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ได้การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ แล้วก็ชุดระบายความร้อน Vapor Chamber อันนี้มีพัดลมระบายความร้อนมาให้ สี่ ช่องเลยนะครับ ดีไซน์ให้ยกตัวเครื่องขึ้น เรียกว่า ทรี ดี Cooling Stand นะครับ อันนี้ Vapor Chamber ใหม่ของเขา นี่คือแบบว่าสดๆเลยนะที่เขาแกะมา ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เหมาะทั้งเกมเมอร์แล้วก็คนทำงาน พวกนี้สามารถรันพวก SolidWorks หรือ AutoCAD ได้สบายๆนะครับ หน้าจอ สิบแปด นิ้ว สี่ เค Mini แอล อี ดี ไอ พี เอส Refresh Rate เนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ขอบเขตสีจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม และที่สำคัญเครื่องนี้มากับ Intel Gen สิบสี่ แน่นอนว่าเขาให้ Wi-Fi เจ็ด มานะครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่ รับรองได้ว่ารับส่งโอนไฟล์ถ่ายข้อมูลได้รวดเร็วแน่นอน ที่สำคัญในตัวนี้ยังได้คีย์บอร์ดของ Steel Series ที่เป็น Cherry Ultra Low Profile Mechanical Keyboard ใส่แรมมาให้ สี่ ช่อง เอส เอส ดี สาม ช่องเหมือนเดิม และในเครื่องติดมาให้ สี่สิบแปด กิก ดี ดี อาร์ ห้า แถวเดียวดิบๆเลย มาต่อกันที่ตัวไฮไลท์นะครับ เป็น msi Claw เอ วัน เอ็ม นะครับ นี่ผมถือให้ดู สอง มือเลยเน้นๆ นี่เขามีเปิดเปิดเกมทิ้งไว้ให้ด้วย เดี๋ยวลอง test เกมให้ดู เรามาดูความลื่นไหลกัน อ่า ดีไซน์ภายนอกนี่ลำโพงสองข้างแล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนนะครับอันนี้เป่าความร้อนออกมาด้านล่างเนี่ยเป็นดูดอากาศเย็นเข้าไปแล้วเป่าขึ้นมาคาดว่าไม่น่าจะร้อนมือนะเพราะว่าตรงนี้จับไปเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าเย็นในขณะที่พัดลมเนี่ยทำงานหนักพอสมควรคือตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น Gaming Handheld ซี พี ยู Intel ตัวแรกประหยัดไฟดีและได้เรื่องของการพกพาใช้งานง่ายแบตลูกใหญ่มีความจุให้ ห้าร้อยสิบสอง และหนึ่งเทอันนี้อันนี้ความจุเลือกได้นะแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าเข้าไทยเนี่ยจะราคาเท่าไหร่แล้วก็เป็นความจุแบบไหนจอยเป็น Hall Effect ดีไซน์มาให้ดีขึ้นแต่เป็นตัวแรกไม่รู้ว่าดีขึ้นยังไงนะแต่โอเคเขาดีไซน์มาเพื่อลดอาการจอย drift ตัวเครื่องเนี่ยมาพร้อมกับพอร์ต Thunderbolt สี่ แน่นอนว่าถ้าถอด Thunderbolt เล่นเนี่ยก็ยังลื่นอยู่นะครับและถ้าเสียบเล่นก็ได้สามารถต่อจอภายนอกได้แต่นี้ผมยังไม่แน่ใจว่าต่อจอข้างนอกแล้วเนี่ยมันจะสามารถได้จอขนาดเท่าไหร่บ้างแล้วก็ความลื่นไหลได้เท่าไหร่จริงๆที่คุยกับทาง MSI เนี่ยเขาบอกว่าเขาจัดสเปคให้แรงกว่านี้ได้แต่ว่าทำเท่านี้เพื่อความ balance ใช้งานได้ดีและเสถียรกว่านั่นเองนะครับ มาต่อกันที่โซน เอ ไอ นะครับ ตัวนี้เป็น msi creator สิบหก เอ ไอ นะครับ หน้าจอ สิบหก นิ้ว อันนี้ทาง MSI พัฒนาขึ้นมาเป็น เอ ไอ สำหรับ gen ภาพให้ Creator เอาไว้ใช้งานได้ เพียงพิมพ์สิ่งที่เราต้องการเข้าไปในเครื่อง คืออ่าอันเนี้ยตามที่หน้าจอเห็นเลย คือพอเราพิมพ์คำสั่งเข้าไปเนี่ย เอ ไอ Artist ตัวเนี้ยก็จะวาดออกมาตามที่เราต้องการให้เลยนะครับ อันนี้เป็นของ MSI โดยเฉพาะ เอ ไอ Artist จะมีแผนใช้งานได้ตอนเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ถ้าโน้ตบุ๊ก MSI เป็นการ์ดจอ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่พันห้าสิบ ขึ้นไปนี่ใช้งานได้เลย ทั้ง สอง รุ่นทั้ง Creator Pro และ Creator ได้ Intel Core Ultra เก้า นะครับ Processor หนึ่งแปดห้า เอช เหมือนกัน การ์ดจอจะมี สอง แบบคือ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่พันเก้าสิบ พร้อม Driver NVIDIA Studio พร้อม Tool เฉพาะสำหรับใช้งานติดตั้งมาให้ หรือ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าพัน เอ ดี เอ Laptop อันนี้จะเป็นการ์ดจอสำหรับทำงานโดยเฉพาะ ตัวนี้หน้าจออย่างที่บอกไปเป็น สิบหก นิ้ว โฟร์ เค นะครับ Ultra เอช ดี Mini แอล อี ดี ไอ พี เอส หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ขอบเขตสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม Versa ระบบระบายความร้อน Cooler Boost ห้า พัดลม สอง ตัวกับ heat pipe ห้า เส้น เป็นโน้ตบุ๊กที่เน้นสำหรับใช้งานโดยเฉพาะเลยสำหรับ Creator เลย มาต่อกันที่ Pulse นะครับ msi pulse จะมีเป็นตัวใหม่ละ Pulse สิบหก สิบเจ็ด เอ ไอ ทั้งคู่นะครับ ว่ากันไปตามไซส์จอแต่สเปคเนี่ยเหมือนกันคือได้จอ คิว เอช ดี นะครับ ไอ พี เอส หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ขอบเขตสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม เหมือนกันทั้งคู่เลย ได้ ซี พี ยู แรงอย่าง Intel Core ไอ เก้า Processor หนึ่งแปดห้า เอช การ์ดจอจะรองลงมานิดหน่อยนะครับ เป็น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่พัน ศูนย์เจ็ดศูนย์ แต่ก็แรงพอที่จะเล่นเกมได้ในระดับที่ว่าสบายๆเลย ระบบระบายความร้อนเป็น Cooler Boost ไฟมี ห้า ช่องหลังเครื่อง ด้านใน heat pipe ห้า เส้น กับพัดลมระบายความร้อน สอง ตัวเหมือนเดิม ช่วยระบายความร้อนให้ ซี พี ยู จี พี ยู ให้เร็วขึ้น คีย์บอร์ดเป็น อาร์ จี บี ยี่สิบสี่ โซน และปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี แบบใสเหมือนกับ msi Crosshair นะครับ ดีไซน์รอบตัวเครื่องสีสันเยอะ เน้นความล้ำสมัย เล่นเส้นสีแบบเส้นตีเฉียง อันนี้ผมเปิดหน้า MSI Center ให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นโปรแกรมของ MSI ที่ที่เรียกใช้ เอ ไอ Engine นะครับ เมื่อเปิดใช้งานเนี่ย เวลาเราเข้าใช้งานโปรแกรมพวก Word หรือหรือ Photoshop พวกนี้ครับ มันจะขึ้นเลยว่าเป็น เอ ไอ Engine On ขึ้นมา เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้รีวิวตัวนี้เดี๋ยวจะรีบรีวิวให้ดูเลยว่าฟังก์ชันนี้มันพิเศษยังไง Stealth สิบแปด เอ ไอ Studio จะได้ Intel Core Ultra เก้า Processor หนึ่งแปดห้า เอช แบบ สิบหก Core ยี่สิบสอง Thread ชุดระบายความร้อนในเครื่องเป็น Weber Chamber พัดลมคู่กับช่องระบายความร้อน สี่ ช่อง หน้าจออย่างที่บอก สิบแปด นิ้ว โฟร์ เค Ultra เอช ดี Mini แอล อี ดี ไอ พี เอส หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ขอบเขตสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม เหมือนเคย เรียกได้ว่าตัวนี้ทำงานดีแต่หน้าตาเรียบร้อยพกพาง่าย อารมณ์แบบประมาณว่า Art Director พกโน้ตบุ๊กไปทำงาน พบลูกค้าอะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า มาต่อกันที่ MSI Crosshair นะครับ ตัวนี้มีทั้ง สิบหก และ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ รหัสเต็มๆคือ Crosshair สิบหก เอช เอ็กซ์ เป็นฝาแฝดกับ MSI Sword นะครับ อยู่ด้านข้างนี้เลย พูดถึงเนี่ยเป็นฝาแฝดรุ่นยอดนิยมของทางแบรนด์ที่เคยใส่ใน Gen สิบสาม มาก่อนหน้านี้นะครับ รอบนี้ใส่เป็น Gen สิบสี่ มาแล้วของ Intel โดยมีช่องระบายความร้อนเดิมจากด้านหลังกับข้างนะครับ รวมกัน สี่ ช่อง แต่ตอนนี้จะเจาะเพิ่มให้เป่าออกด้านหน้าข้างบนอีกคู่หนึ่งนะครับ ถ้าสังเกตการเพิ่มช่องระบายความร้อนเนี่ยทำให้ Crosshair เป็น Intel H Series มาเป็น เอช เอ็กซ์ Series แทนนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องรับความร้อนได้เยอะกว่าเดิม ดีไซน์เน้นทางเรียบง่ายสวยแต่แรง คีย์บอร์ดเป็น อาร์ จี บี Full Size แล้วก็เป็น อาร์ จี บี ยี่สิบสี่ โซนนะครับโอเคครับ มาต่อกันที่ตัวยอดนิยมอย่าง Cyborg กันบ้างนะครับ ซีรีส์ Cyborg เนี่ยที่มีขายในบ้านเราปกติเป็นตัว สิบห้า นิ้วนะครับ ตอนนี้เนี่ย MSI เปลี่ยนใหม่เป็น สิบสี่ นิ้วให้มีขนาดเล็กลงแล้วก็พกพาง่ายนะครับ ก็ตัว MSI Cyborg เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นคุ้มค่ายอดนิยมขายดีมากๆในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัว สิบสี่ นิ้ว และแน่นอนครับมากับ Intel Core i Gen สิบสาม แต่ตัวก่อนหน้านี้ที่ขายเมื่อปีที่แล้วอ่ะเป็น Core i Gen สิบสอง ซึ่งอย่างที่บอกเป็นตัวคุ้มค่ายอดนิยม ตัวนี้จะได้เป็น การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ เดี๋ยวรอดูตอนเข้าไทยแล้วก็รีวิวให้ชมกันอีกที ตัวนี้น่าสนใจมาก ถึงแม้ว่าจะเป็น Gen สิบสาม ก็ตาม แต่เล็กลง หนึ่ง นิ้วเพื่อให้พกพาและใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ต่อกันด้วยตัว MSI Prestige สิบสาม นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ปรับปรุงแล้วจากตัวเดิม หน้าจอขนาด สิบสาม นิ้วเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็น Intel เอ ไอ Evo แล้วนะ แล้วก็ตัวนี้เริ่มจากสิ่งที่เปลี่ยนแปลงจะเป็นหน้าจอที่เป็น โอ แอล อี ดี ของ Samsung แล้ว ก็คือภาพเนี่ยสีสันจะคมชัดแล้วก็สดใสมากยิ่งขึ้นต่างจากตัวเดิม หน้าจอเป็น สองจุดแปด เค ด้วยนะ แล้วก็ เรียกว่า หน้าตาเหมือนตัว สิบหก เอ ไอ Studio เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เน้นพกพาง่ายนะครับ น้ำหนักแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ กรัม body เนี่ยเป็นแมกนีเซียมอลลอยได้ความแข็งแรง ตัวนี้เป็น Intel Core Ultra เจ็ด Processor นะครับ หนึ่งห้าห้า เอช แบบ สิบหก Core ยี่สิบสอง Thread ใช้การ์ดจอ Intel Arc นะครับ กราฟิกในตัวมันเองเลย ลูกเล่นเด่นของมันก็คือสแกนหน้าและปลดล็อกด้วยนิ้วมือได้ กล้องเป็น Tobii Aware เอาไว้เบลอหน้าจอของเราเวลาเหมือนเหมือนหน้าจอกันเผือก ว่างั้นเถอะว่ากันง่ายๆนะครับ หน้าตายังคงเน้นความเรียบง่ายเหมือนเดิม ข้อดีของตัวนี้จะมี เอ็น พี ยู และโน้ตบุ๊กสาย creator คือตอนสั่ง render คลิปออกมาเนี่ย สามารถเลือกคนที่เราไม่ต้องการในภาพแล้วสั่งให้ เอ็น พี ยู ประมวลผลลบคนนั้นออกจากคลิประหว่างการ render ออกมาได้เลย ที่ทำได้เพราะว่า เอ็น พี ยู มีระบบ Engine Processing นะครับ ติดมาในตัวเลย มันมันเลยเขาเรียกว่าใช้วิธีจดจำ Object ที่ต้องการลบออกแล้วเคลียร์ทิ้งไประหว่าง render งานได้เลย เรียกได้ว่าฟังก์ชันการทำงานฉลาด แล้ว Workflow พวกนี้มันเสร็จในตัวมันเลย เรามาต่อกันที่ Prestige สิบสี่ ตัว Prestige สิบสี่ เนี่ยหน้าตาจะต่างจากตัว สิบสาม นะครับ แล้วก็ได้เป็น Intel Core Ultra เหมือนกันนะครับ เป็น Core Ultra เก้า Processor หนึ่งแปดห้า เอช จับคู่กับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ซึ่งตัว สิบสาม นิ้วเนี่ยได้ Intel เอ อาร์ ซี นะครับ Intel Arc นั่นเอง จอ สิบสี่ นิ้ว สอง เค เป็น ไอ พี เอส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม เป็นไงบ้างครับสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆจาก MSI ในปีนี้ที่งาน CES สองพันยี่สิบสี่ ถ้ามีตัวไหนเข้าไทยเรียบร้อยแล้ว ทางเรา NotebookSPEC สัญญาว่าจะรีบนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ สวัสดีครับ